สวัสดีครับพี่ครับจัดส่งรอบเช้าขอบคุณลูกค้ามากนะครับที่อุดหนุนครับนี่เป็นรุ่นโปรโมชั่นเนาะเฉพาะตัวปืนนะครับก็แปดห้าสิบที่แนะนำไปนะครับที่ ถึงวันที่ห้านะครับวันที่หกก็หมดเขตนะครับโอเคเป็น Bell หนึ่งเจ็ดสองสามหนึ่ง เอ็ม หนึ่งเก้าหนึ่งเป็นนะครับ สวยงามมากนี่จะอยู่ในกล่องเนาะที่ลูกค้าก็ซื้อแก๊สเพิ่มให้เดี๋ยวผมทดสอบให้ดูครับนะครับใหม่ๆนะฮะแก๊สลายพรางก็เติมให้นี่ลูกบีก็ ศูนย์จุดสองศูนย์ กรัมนี้แล้วก็ สี่พันนัดนะครับครับนี่ก็เป็นซิลิโคนเนาะนะครับที่ใช้เดี๋ยวแนะนำตัวนี้นะไว้ฉีดถนอมปืนนะครับโอเคนะครับเราก็จะทดสอบกันเลย เผื่อแนะนำการใช้งานด้วยนะฮะ ถ้าลูกค้า ลูกค้าที่ยังไม่เคยเล่นเนาะก็จะดูติดตามด้วยนะฮะว่า คือมันก็ไม่ยากนะครับผมการเล่นบีกัน นะครับผม แกะเลยนะครับผม นะครับ <laughs> นี่ครับใหม่ๆนะฮะก็ตัวปืนเนาะแกะเลย ทดสอบในตัวว่าดีหรือเปล่านะฮะทดสอบ แต่บางครั้งก็ไม่ได้ทดสอบนะฮะลูกค้าที่เคยเล่นนะนี่ก็จุกต้องปิดคือถ้าเราไม่เล่นปิดได้ก็ได้ฮะก็ป้องกันตัวนี้ลูกสูบก็แถมให้ก็เอาเดี๋ยวจัดส่งไปเลยครับเป็นลูกสูบสำรองนะนี่ก็เป็นไม้ ลองกล้องร้านรูดติดนะครับอันนี้ก็ไว้ปรับบูทได้นะ โอเคนะครับก็เดี๋ยวถอดแมกกาซีนออกมาเลยนะครับ ถอดนะครับ เติมแก๊สก็ต้องเติมตรงนะครับเติมอย่างนี้ไม่ได้ครับไม่มีไม่มีแรงอัดแก๊สนะตรงๆฮะคือกดไปธรรมดานะฮะ กดไปประมาณสักแปดวิก็ค่อยๆดึงมาก็ได้ประมาณนี้ฮะ สักหลายๆรอบก็ได้ฮะสองสามรอบแล้วแต่ จิ้มก็เต็มนะฮะประมาณนี้โอเคนะ นะครับก็กดดูฮะตึงๆเนาะถ้ามัน จมไปคือไม่มีแก๊สฮะนี่ก็ซิลิโคนแล้วก็ฉีด ฉีดตอนนี้หรือฉีดตอนไหนก็ได้แล้วแต่ ฉีดก่อนเล่นก็ได้แล้วแต่นี้ก็ได้ขึ้นมาค้างสไลด์นะฮะ นะครับผม ก็ฉีดไปถนอมปืนก็ได้แล้วแต่มันก็ดีนะฮะ นะครับฉีดเข้าไปฮะประมาณนี้ นะครับผมไม่ยากฮะ คือถนอมปืนมากนะฮะซิลิโคนนี้ฉีดตรงนี้ด้วยถ้าเป็น แมกกาซีนฮะยางลิงจะอยู่ตรงนี้ครับ ปากแม็กอะไรประมาณนี้อ่านี่แค่นี้ แล้วก็เติมลูกลูกก็เราก็กดที่ปากแม็กได้เนาะคือก็เติมไปเนาะ นะครับประมาณนี้ หรือว่าจะหย่อนเข้าไปข้างข้างล่างสุดก็ได้แล้วแต่ แล้วแต่สะดวกครับประมาณนี้ นะครับผม แต่ตรงนี้ก็ได้ นะครับผมก็คือมันมีมันมีหลายแบบนะครับค่อยๆไหลมา ค่อยๆเราปล่อยนะครับถ้าปล่อยแรงตีปากแม็กแตกได้นะฮะ นะครับผมก็ต้องบีบถ้าถ้าเราขึ้นลำเนี้ย ขึ้นลำแล้วนกมีนกขึ้นนะฮะขึ้นลำสไลด์ถึงล็อกได้นะครับผม ถ้าไปอย่างเงี้ยยิงไปบีบลำอ่อนยิงเราขึ้นนี่ไม่ไม่ค่อยดีจะหักนะคือโอเคนะครับผมขึ้นไปเสียบเข้าไปเนาะแล้วก็ขึ้นมาขึ้นเลยครับนี่คือพร้อมยิงนะครับผมบีบลำอ่อนด้วยฮะ ก็ยิงได้เลยครับผมไม่มีอะไร โอ้โหครับสไลด์นี่สมบูรณ์แบบที่จัดส่งให้นะครับผม <laughs> ก็สนใจรุ่นไหนก็ทักมาหรือรุ่นโปรก็ทักมานะครับก็ใกล้หมดแล้วครับผมขอบคุณครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับจัดส่งให้ครับ